สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World นะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะมาพาไปลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่นะครับกับเกม The Revolt Massing นะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Idle Tactics RPG นะครับจัดทีมต่อสู้เป็นแบบ auto นะครับให้เราผจญภัยเรื่องราวของเกม The Revolt Massing นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือเกม Westland ที่เคยเปิดมาก่อนนะครับก็จะเป็นการผจญภัยในโลกตะวันออกนะครับหรือว่าการผจญภัยในชมพูทวีปอะไรประมาณนั้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวเกมเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ทั้งหมด7เซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟใหม่ก็คือเซิร์ฟ7เนาะไปเข้าไปเลย
16 years ago, we went to Sukhavati for Eternal Flame on a commission from the gods.
เสียงพากย์ในเกม เป็น ภาษาอังกฤษนะ ครับก็จะเป็นเรื่องราวการเดินทางของพระถังซัมจั๋งนั่นเองนะครับแล้วก็ซุนหงอคง ตือป้อยไก่แล้วก็โซเจ๋งนะครับ
After a lot of hardships, we finally completed the task.
Sun Wukong, we don't have much time. I'm Eternal Flame. I've been calling out.
นะ
Tazang Zhang, you've made great achievements,
คำอธิบายก็เป็นภาษา
and the people will remember.
อังกฤษเหมือนกันนะครับ
Guys,
ภาพตัวละครนี่ เป็นเหมือนภาพ
I've taken
วาดแนวแฟนตาซีนะโอ้โห
Wukong, don't make trouble.
ดูพระถังแล้ว
This is no.
<laughs> พระถังทำไมดูโหดจัง
3,000 worlds.
โอ้โหพระถัง
Split.
combo ด้วย
More. Breaking the sky!
พระถังซัมจั๋งมีหมัดรัวด้วยฮะ เป็นพระ ถังซัมจั๋งที่โหด
No way.
Demon Monk.
มากอะ
Relentless attack!
โอ้การ combo การต่อสู้ของเกมนี้แบบเท่นะ
Heaven is justice!
อันนี้ฝั่งเราโดนใช่ไหม
Brother!
Big brother. We can only
ต่อไปเป็นซัวเจ๋ง combo กับ ตือโป๊ยก่ายนะครับ
Take my fury! The Order. Yes! You should stop and disappear.
อีกฝั่งนี้มันน่าจะเป็นเหมือนเหล่าเทพนะครับ
Die evermore!
เหมือนผมเห็นว่าจะมีอะไรอะเทพเอ้อหลางเลยใช่ป่ะที่มีตาสาม โอเค ผ่านในส่วนของ tutorial แล้วนะครับอันนี้เขาก็จะเริ่มมาเนี่ยให้เราเลือกตัวละครนะครับ สามารถสร้างได้เป็นตัวผู้ชายหรือว่าตัวผู้หญิงนะตัวผู้หญิงนี่จะใช้ Dragon Blade นะครับเป็นสาย melee carry นะครับ melee carry แล้วก็ตัวผู้ชายกลายเป็นตัวใช้ธนูนะครับ เป็น สายยิงไกลนะครับ ยิงไกลมากแล้วกันเพราะว่าดูจากทีมซ้ำจางแล้วเมื่อกี้ น่าจะเป็นสายประชิดซะเยอะ เอาละตั้งชื่อตัวละคร เกมนี้ก็จะเล่นเป็น chapter ไปเรื่อยๆเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้ก็คือ chapter ที่1มังกรและสวรรค์ โอ้ cutscene นี่แบบอลังการมาก เสียดายเป็นแนวตั้งอีกแล้วนะครับ ภาพมันเลยดูบีบไปนิดหนึ่ง โอเค ลักษณะการเล่นนะครับก็คือมันจะเป็นด่านแบบนี้เนาะให้เราเข้าไปแล้วก็จะบอกว่าถ้าเราเคลียร์ด่านเนี่ยเราจะ drop อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ จะมีลูกไฟให้เก็บเนาะถ้าเราทำได้ดีสุดก็คือ3ดาวนะครับ การ challenge ครั้งหนึ่งก็จะต้องเสียค่าพลังงานนะครับ สามารถกวาดล้างได้เนาะ เริ่มมาเราปะทะกับ ทหารธรรมดาทหารสวรรค์นั่นแหละ
Crack shot.
จริงๆแล้วก็คือทหารธรรมดาถ้าอยู่บนสวรรค์ก็เป็นทหารสวรรค์นะครับ แต่ถ้าหมูสวรรค์ก็อร่อย โอเค
Yan Yu It.
Would you like to hear my drum?
โอ้ตัวนี้กลองสายฟ้า
Hand it over.
ฝั่งเรามีอะไรเนี่ยเทียนยู่โอ้
Relentless
คอมโบอีกแล้ว
Heaven is
กลองแล้วก็
justice.
ตัวเทพอีกตัวหนึ่งเนาะ ของเราคอมโบ กับใครไม่ได้เลย
Are you make burn my dragon soul? Don't you think?
เรามีเทพมังกร โอ้นี่เทพมังกรคอมโบ
Pride of Disappear!
อือหือ เอฟเฟกต์ skill ของอัน
Dragonborn's resistance is
นี้อลังการมากนะครับเกมนี้
You.
Father.
เอาละผ่านด่านแรกมาได้แล้วนะครับ level up ค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้นเนาะเกมนี้จะใช้ค่า CP เป็นหลักนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็ต้องไต่ขึ้นไปขั้นที่2อันนี้คือหน้า launcher หลักของเกมนะครับ เราสามารถ summon เพื่อสุ่มหา summon สุ่มกาชาเนี่ยเพื่อหาตัวละคร ฮีโร่เข้ามาเสริมได้นะครับ อันนี้คือ free summon ไปตาม tutorial เขาก่อน ปึ๊บ ได้รับ new hero White Wolf หมาป่าขาว Physics DPS เป็นแบบการ์ดธรรมดานะครับ
I seek precision.
ต่อไปก็มาจัดทีมเนาะ ใส่หมาป่าขาวเข้าไปในทีมนะครับ
I want to send Eternal Flame
โอ้มีท่าประสานกับ
back to Western Paradise!
ตัวนี้ด้วยเหรอ เทียนอู่โช อ่ะเราต้องลุยขึ้นมาอีกด่านแล้วคราวนี้ต้องเจอกับ True Fighter นะครับ
Show, let me help you.
ลุยกันเลย เทียนอูโฉแล้วก็หมาป่าขาว แล้วเรามีเทียนอูชิด้วยข้างหลัง เทียนอูซื่อหรือเปล่าผมก็อ่านจีนไม่ค่อยออกเลย โอ้ฝั่งนู้น แรงจังอะ
I want to join the fight.
โอ้มีฮิวด้วย โอ้ฮิวแรงมากนะครับโอ้อีกฝั่งใช้
Can't just focus on fighting now.
หอเจดี7ชั้น เกมนี้ตัวละครเนี่ยมันจะอ้างอิงมาจากเหมือนพวกตำนานเทพตำนานเซียนของเกมนี้ของหนังจีนนะครับ
Don't hurt you.
ไปแล้วคอมโบหมาป่ามังกร โอ้โหกลายเป็นหมาป่าขาวขี่มังกร เรียบร้อย ยังต้องลุยกันต่อนะครับเจอกับ เวสซาลามาน่า ตัวนี้คือตัวอะไรโอ้มีโอกาสได้รับตัวนี้ด้วย ไปลุยกันต่อ
Dragonborn made us a but.
โอ้ มาคอมโบ
Try this trick. Harm!
โอ้หมัดยักษ์ อย่างแรง ผมชอบ combo ของเกมนี้ยิ่งมีตัวละครเยอะมันมีทำ combo ได้มันดูแปลกตาดีนะ
Southern Magic Circle. He once gave me a tad of dragon's Celeste.
Huh. Celestial people are nobody.
Wake up! Ice Dragon Soul!
คอมโบนี่ มังกรน้ำแข็งและมังกรน้ำ
How dare you make trouble here in
มังกรน้ำแข็ง
You wanna die?
ดูท่าในเกมนี้แต่ละ skill เท่มากเลยนะ level up อีกแล้วนะครับ ต่อไปกันนี้ก็คือ ในส่วนของของขวัญเนาะเมื่อเราผ่านด่านนะครับ ได้รับส่งพันปีด้วย
I vowed to protect her with my life. To send eternal flame, and I will never betray her.
ตรงนี้ก็จะ เป็นส่วนของ การ
To Western Paradise!
up level นะครับ ใช้ไอ้เจ้าตัวต้นโสมเนี่ยในการอัพเลเวลนะครับของตัวฮีโร่ที่เราได้มานะครับหรือว่าตัว เซียนหรือตัวเทพที่
Want to send eternal flame
เราได้มาเนี่ยแหละ
back to Western Paradise!
โอเคทีนี้ก็ไป ที่ story นะครับ เราผ่านมา3ด่านเนาะได้3ดาว3ครั้งนะครับก็เป็น9เนาะถ้าเราเก็บครบ15ก็จะได้ของรางวัลสูงสุดของด่านนี้นะครับของ chapter นี้เนาะ เจอกับเทพสามตา เทพสามตามา
A bunch of rebels. I'm gonna kick you in the butt.
รู้สึกว่าเราเลือกตัวละครหลักมาเป็นธนูนี่จะเหนื่อยซะแล้ว เป็นธนูที่ยืนแถวหน้าซะด้วย
I want to join the fight.
My bad. Just made a big mistake.
You will die.
Do you think you can dodge my arrow?
Dragon Soul Strike!
นี่หมาป่าขี่มังกร สามตานายเสร็จแน่ เรียบร้อยเอาชนะมาได้อีกหนึ่งด่าน ผ่านด่านแล้วก็ได้รับของรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับเป็นตัวอาซูราไฟเตอร์
I vowed to protect her with my life. To send eternal flame, and I will never betray her. To Western Paradise! I vowed to protect her with my life,
อันนี้เป็นการอัพ
and I will never betray her.
ค่า พลัง บวกตีบวกนะครับคล้ายๆเป็นการตีบวกตัวละคร นะครับก็จะทำให้เพิ่มทั้งค่า HP ค่า โจมตี physic def แล้วก็กันเวทเนาะคือกันกายภาพแล้วกันเวท เยอะขึ้นมากเลยนะครับ เจอกับ Dark Soul Sakura ในด่านที่10เนาะ ด่านนี้ถ้าชนะจะได้ตัวนี้ด้วย
I can feel the smell of eternal flame in Tianyu Mountain.
ลุยไปเลย
I want to join the fight.
Knife Mountain of Fire. Which one would you like better?
กลางโล่อีก แต่ว่าทีมเรามีเยอะเอ้ยโอ้โหคอมโบ
This is the real purgatory.
How dare you disdain the eternal flame?
อาเทนา
Feel the dark fade away in front of me.
โอ้โหอันนี้เป็นคอมโบ3เทพนะครับ
Who are you, miss?
โอเคอันนี้ก็ ผ่านด่านมาอีกด่านหนึ่งเนาะ
It doesn't matter. I feel the malice of Dark Soul,
เดี๋ยวน่าจะ จบ tutorial ปุ๊บเนี่ยเขาน่าจะให้เราเข้าไปหน้า
so I sent a part of consciousness down.
launcher หลักนะครับเพื่อเล่นแล้วเนาะ รับรางวัลทั้งหมดมาก่อนนะครับ จบ chapter ที่1นะครับ tutorial นี่น่าจะจบแหละทีนี้ไปดูกันดีกว่าว่า มันจะมีอะไรต่ออ๋อนี่ก็จะเป็น chapter 2ต่อนะครับ โหยังบังคับสู้อยู่เลย
We can't just focus on fighting now.
Crack shot.
ธนูน้ำแข็งโอ้ธนูรัวธนูก็ใช้ได้ ยิงแล้วเพิ่มพลังป้องกันกายภาพด้วย ก่อนนี้หมาป่าขี่มังกรอีกแล้ว โอเคผ่านด่านมาได้อีกหนึ่งด่านนะ ไป ขอไปดูที่แคมป์เราบ้างนะครับ มีอะไรอย่างอื่นอีกบ้างไหม อ่ะมาดูส่วนอื่นๆของเกมกันบ้างนะครับ อันนี้คือ ระบบ login เนาะ login มันมา ขึ้น day ที่26เลยแฮะ นะครับแล้วก็ login นี่คือเราสามารถได้ทั้งของจากธรรมดาแล้วก็ ในส่วนของ VIP ด้วยนะครับ อ่ะเรียบร้อย แล้วก็ Daily Pack นะครับอันนี้คือแพ็ครายวันนะจะมีแบบได้ฟรีนะครับแล้วก็ซื้อ ในราคา1เหรียญเนาะมี หลายอันเลย3อันนะครับ Weekly Gift Pack อันนี้ก็จะเป็นของขวัญ week เหมือนซื้อได้ในแต่ละสัปดาห์นะครับ โหมีค่อนข้างจำกัดว่าเป็น VIP หรืออะไรด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้แหละ VIP นะครับVIP ก็ถ้าเกิดมีระดับสูงเนี่ยก็จะได้รับของมากขึ้นเนาะ แต่ราคา VIP ก็จะเพิ่มก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีอะไรอีกตรงนี้ ของแจกผู้เล่นใหม่
I seek precision.
มีบ้างไหมเอ่ย เดี๋ยวเราอัพเลเวลตัวนี้สักนิดนึงดีกว่า5เลเวล ปั๊บโอเค แล้วก็หมาป่า เอาละ ทีนี้มาดูของรางวัลที่เขาจะแจกมากับโค้ดตอนเริ่มต้นบ้างนะครับก็เริ่มมาให้เรากดที่กดปุ่มบวกตรงข้างล่างตรงข้างๆแชทนี่นะครับ แล้วก็เลือกที่ setting เนาะแล้วก็ gift code นะครับ gift code ที่เขาให้มานะครับมีอยู่2 gift code ด้วยกันนะครับอันแรกก็คือ9นะครับแล้วก็ MASSING 9 Massing นะครับ กดรับไปก่อนแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ9 RM แล้วก็ MVP นะครับ อีกหนึ่ง gift code เนาะ เป็น2 gift code นะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มากดรับที่เมลนะครับนี่ gift code แรกนี่ก็จะได้เป็น กล่อง gold chest แล้วก็กุญแจมานะครับ เคลมมา แบบอีกอันนึงนะครับก็จะได้เป็น ใบ summon นะครับ10ใบ ปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้ไปที่ backpack ของเราดีกว่า กดใช้ gold chest ได้ไหมไม่ได้ต้องเลเวล30นะครับสำหรับ gold chest เนี่ย มันก็จะมีพวก อุปกรณ์ที่เป็น อุปกรณ์สวมใส่สีแดงนะครับแล้วก็ไอ้ใบ summon เนี่ยเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเนาะ ว่าแล้วก็ไปที่ summon กันเลยนะครับ summon ตอนนี้เดี๋ยวนะ มี free summon นะครับ อันนี้จะ normal เนาะ normal นี่เรา summon ได้อีกหนึ่งรอบ ได้รับเทียนอุโฉมาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อันนี้แบบ Contract Summon นะครับ10 Summon การันตีฮีโร่สีส้มนะครับ เอาที่ฟรีก่อน ได้รับอะไรเนี่ย วาจาร่าวิสดอม ทีนี้เราก็ สุ่มโดยการใช้ใบก็ได้นะ10ใบนะครับ ก็เอาการันตีไปเลยเนาะ มันมีรายละเอียดให้ดูไหมแกลเลอรี่ อ๋อ ก็จะเป็นตัวพวกนี้นะครับ มาสุ่มไปเลยแล้วกัน ตึ้ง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  ปั๊บมาแล้วสีส้มหนึ่งตัวนะครับ จิ้มก่อน มีอะไรเนี่ย <laughs> สีชมพูนี่ได้วาจาร่าดิแซสเตอร์นะครับเทพแห่งภัยพิบัติใช่ไหม แล้วก็ตัวสีส้มนี่คือ อะไรนะ่ะ <laughs> ดากอนลอดนะครับนอสซีเทพมังกรแห่งทะเลเหนือนะครับ ก็เท่เลย โอเค อันนี้เดี๋ยวจัด line up
I seek precision.
คร่าวๆนะครับเดี๋ยวเลเวลเราเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยจะสามารถใส่ตัวละครเพิ่มได้อีก3ตัวนะครับก็คือที่เลเวล9เลเวล17แล้วก็เลเวล26นะครับรวมถึงจะมีในส่วนของ การต่อสู้ Adventure เพิ่มขึ้นนะครับทั้งในส่วนของ Arena นะครับ Daily แล้วก็การผจญภัยต่างๆการต่อสู้กับบอสเทพต่างๆนะครับ ต้องเก็บเลเวลไปอีกสักพักหนึ่งเนาะโอเคตอนนี้เรา ลง
I seek precision.
line up โหจะเปลี่ยนตัวยังไงดีอะเทพหมาป่าเราก็อยู่อย่างนี้
I vowed to protect her with my life, and I will never betray her!
ขอเป็นเทพมังกรทะเลเหนือได้ไหม
Humph! I hate others calling me Bunkin. Humph! I hate others calling me Bunkin.
เทพมังกรทะเลเหนือนี่เรา
There's no words in Eternal Flame.
ไม่รู้จะ combo กับตัวไหนได้นะเนี่ย
It is a small firelight.
ไม่มีอะไรมีเทียนอูโฉดีสุดแล้วตอนนี้ โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ไปลุยธรรมดากันก่อนนะครับ ไปเข้าไปที่ story กันต่อ เก็บเลเวลกันก่อน
My bad. I almost made a big mistake.
โอ้มี buff ได้ด้วยนะครับ
Do you think you can dodge my arrow?
How dare you make trouble here at North Sea? You wanna die?
โอเคครับ ก็สำหรับรีวิวคร่าวๆของเกม The Revolt Massing นะครับ เกมแนว Idle RPG จัดทีมตัวละครนะครับผจญภัยไปในดินแดนตะวันออกนะครับ หรือว่าผจญภัยไปในชมพูทวีปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกมแนวอนิเมะ เกมแนวแฟนตาซีต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหรือว่าไลฟ์หน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ